พร้อมยัง นี่นะครับนี่ ครับผลงานนะครับเด้อมือนี้ ตกปลากดครับ กดแม่น้ำมูลเด้อเจอเทให้พี่น้องเบิ้ง ได้หน่อยได้หลายครับมือนี้ปลามีตัวสวยๆครับ ตัวงามเลยครับโอ้ โอ้ โอ้ นี่ครับ จัดเข้าไป อืมบอจังไหม เอาหันกระคุณ นี่ครับ
นี่แค่นี้พอไปลง TikTok ก่อน
นี่ เลยครับ เอาไปผมมาไหน นี่ครับ ปลาตกเออปลากดครับตกมือนี่ครับ บ่ต่ำก็ อ่า ขาไห่เลยครับสิบโลครับนี่มือนี้ น่าจะได้ถึงสิบโลครับ นะครับ ไกลๆนะครับปลานี่ดูครับโอ้โหนี่ครับ ตัวสีสวยเลยครับ มือนี้ใส่สวยหลายครับ ใส่น้อยนี่สีน้อยนี่จะใส่ ใส่เบอร์ศูนย์ครับ ไปเบอร์ศูนย์ทั้งนั้น สวยๆเลย โอ้ครับปลากดแม่น้ำมูลครับ แม่น้ำมูล แก้วแก้วแก้วครับผมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม อีสาน บ้านจานซิตี้ครับ
ไป
โอเค กดปุ่ม